สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณมนัสวีนะครับ คุณเยลโลเวล คุณคิงเคซีคอมเมดี้ คุณมิสเตอร์ต่อเต่า คุณฟิลลี่ดีนอตบลู คุณยูซุปภูมิพงศ์คุณสุดแก้วซีเคแล้วก็คุณพาคินนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะ ก็อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ อ่ะก็ยังคงเป็นแนวทางการผ่านด่านนะครับ Generation Tower West กันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านที่ สิบสอง นะ ก็ในช่องนะครับจะมีคลิปของด่าน สิบห้า นะครับ แต่ด่าน สิบห้า เนี่ยยังเป็นทีม ยู อาร์ อยู่นะ เดี๋ยวค่อยเอาทีมฟรีอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่เป็นทีมฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มา สิบสอง นะ เดี๋ยวค่อยไล่ทำไปนะครับ ใกล้ครบแล้ว อ่ะสำหรับด่านนี้นะครับ อ่ะต้องบอกถึงด่านก่อน มันก็จะมีศัตรูอยู่ สี่ ด้านด้วยกันนะครับ อ่ะสี่ด้านด้วยกันนะ ก็คือทางซ้ายเนี่ยจะเป็นวิงนะครับกับเอเปียนนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นตัวก็อดกันดั้มนะครับกับไอ้เจ้ามาสเตอร์กันดั้มนะครับ ส่วนด้านบนมีเกรฟไดสเลฟสี่ตัวง่ายๆนะ พวกนี้ไปเคาะๆก็ตายนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นพวก ไอ บี โอ นะครับ พวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะว่าไม่ต้องฆ่าก็ชนะนะครับ แล้วก็ turn ที่สองนะครับ อาจจะมีคูซีกับเพนโลเป้โผล่มานะจัดการแค่ตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็เกฟไดสเลฟข้างบนแค่นี้จบนะครับ ข้างล่างนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ โอเค อ่ะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ด่านนี้มันจะมี buff อยู่นะ ไอ้วงสีแดงนี่นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น buff เพิ่มโจม ตรงนี้จะเป็น buff เพิ่มป้องกันนะครับ ก็ใช้ buff ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็จัดการนะครับ อ่า ทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทีมหุ่นฟรีเหมือนเดิมนะ Unstoppable นะครับ ยานฟรีฮายาโตะนะครับ เนโอซีออง เดลต้าไค เซตาทีนะครับ อาซาเลโกเฟม อามาสุนะครับ แล้วก็โตโร่นะครับ พยายามใส่นักบินที่กันได้สองครั้ง อันนี้ผมเอาชิโบดี้มานะครับ ขับก็อดกันดั้มโตโร่ เอส เอ็น อาร์ ที่มันจะทำให้แทงได้สองครั้งนะครับ แล้วก็อีกทีมนึงนะครับ ทับเอสเอล ยานด็อกเตอร์เจนะ ก็จะมีเดวิลกันดั้มนะครับ อันนี้ของผมมีปลดร้อยสองตัวตั้งแต่เล่นหอคอยครั้งที่แล้วนะ ชั้น ยี่สิบ ทีมฟรีนะครับ ก็ลงมาสองตัว ฟูลเลอร์เมอร์ดัมเบิลเซต้านะครับ แล้วก็มีตัวใหม่ตัวนี้นะครับ สไตล์ฟรีดอมกันดั้มเมทิโอนะครับ ปลดร้อยแล้ว แล้วก็อ่านักบินเป็นนี่นะครับเนียแคมเบลนะ แล้วก็ตัวโล่นะครับ การสองครั้งนะอันนี้ผมก็ใช้ไอ้ลุงนี่มา <laughs> ตัวใหม่นะ เดี๋ยวมันจะไม่มีงานทำนะครับ อ่าส่วนพวกของสวมใส่นะครับ อันนี้ผมใส่ของแบบลองๆนะ พวกแบบ เอ ที เค แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกฮาโลอะไรแบบนี้นะ เพราะของหลักก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ที่ อ่าตัวพวก ยู อาร์ นะครับ ผมขี้เกียจสับไปสับมานะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีก็ใส่เต็มก็ได้นะครับ มันก็ง่ายขึ้นนั่นแหละ อันนี้ก็ใส่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกของ สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมไปใส่ ยู อาร์ ไงนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูแนวทางการเล่นกันครับ อ่ะ มาลุยกันเลยนะครับ อ่าเริ่มมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ลักคายนี่เร่ง
私は不要な戦いを望みません。
morale point ก่อนนะ ตรงนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องลักคายก็ได้นะครับ เล่นเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ วาโทโร่นะครับ boost strength แล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็ยิง ใส่เอเปียนนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องช่วยนะครับ อ่าให้วิงกันดั้มมาแทงให้นะ ตรงนี้เราจะแปะ debuff ใส่ตัวโล่นะครับ โดยที่ไม่ต้องโดนส่วนนะครับ แค่นั้นแหละ อ่าทีนี้มา <laughs> ด้านนี้บ้างนะครับ Full Armor Double Zeta นะครับ อ่ามานี่นะ แล้วก็ ยิงใส่ Burning Gundam นะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องช่วยนะครับ
邪魔よ。
โอเค ต่อมาก็เป็น Dark Gundam นะครับ อ่า Dark Gundam นี่ผมเอามายืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีไป อันนี้ก็ให้ Full Armor Double Zeta ช่วยนะ
動きが見える。
อ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับ มีอาแคมเบลนะครับ เดินมา ตีซ้ำนะครับ ตีซ้ำ อันนี้ก็ให้ Full Armor Double Zeta กับ ตัว Dark Gundam นะครับ ช่วยกันตีนะ อ่าแล้วก็เพิ่มช่องเดินนะครับ เราจะมาที่ตรงจุดนี้มันจะได้ buff สองอันนะ อันนี้ก็ยิงใส่ อันนี้ไปนะครับ ตัววิงกันดั้ม อ่าเดี๋ยวนะ จริงๆถ้า อย่างนี้ก็ได้มา โอเค ยิงใส่ วิงกันดั้มนะครับ อ่าตรงนี้ ช่วยไปก็ได้ อันนี้แปะ debuff ไปนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ โอเค อ่ะเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ก็เอา Dark Gundam นะครับ ตัวนี้มา นี่แล้วก็ทิ่มไปข้างบนนะ แล้วก็ burst หน่อยนึง เดินมานี่ต่อนะครับ ทิ่มไปข้างบนต่อ แล้วก็ เราจะมาตีนี่นะ ตัว Master Gundam นะครับ เนี่ยเราก็ลุมไปเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมเดินมาผิดช่อง ลงมาอีกช่อง เออ นี่นะครับ ก็ลุมไปเลย เสร็จปุ๊บตัวโล่นะครับ ก็เปิด Force Guard แล้วก็เดินตามมา ทีนี้ก็มาด้านนี้บ้างนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจัดการวิ่งต่อนะ อ่าเดี๋ยวผมใช้ จริงๆ เอานีโอซิอองก่อนดีกว่า นีโอซิอองมา ตี วิงกันดั้มนะครับ โอเคตายพอดีนะ
させません。
แล้วก็ อาร์เทเลนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมา จัดการพวกเกรฟไดสเลฟข้างบนนะ โอเคแล้วก็มาที่เดลต้าไคนะครับเดลต้าไคก็ มาระยะที่ยิงฟรีอะนะ แล้วก็อันนี้ใช้มีอาเคมเบลช่วยนะครับ อันนี้แปะมีเคมเบลเดี๋ยวก่อน แปะ debuff ก่อนนะ โอเคนะครับ ทีนี้ อ่ะเนโอซิอองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใช้เพิ่มช่องเดินอีกนิดนึงก็ได้ ไม่พ้นฮะ <laughs> ไม่พ้นฮะเอาไม่เป็นไร ประมาณนี้นะ นี่ก็ช่วยยิงไปนะครับ มาจริงๆอยากเข้ามาใกล้ เข้ามาเลยแล้วกัน โอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะยังไงมันก็กาดอยู่ดีนะ นี่ก็ลุมไปนะครับ
させません。
แล้วก็ มาจัดการต่อนะครับจัดการเอเปียน เดี๋ยวผมไว้นี่ดีกว่า โอเค แล้วก็ เบอร์นิ่งนะครับ ฟอร์ดการ์ดแล้วก็ตามขึ้นมานะครับประมาณตรงนี้ก็ได้ standby นะครับที่เหลือก็รอ รับ damage จากข้างล่างนะครับฟาวลอสแค่นั้นแหละอันนี้ก็กางโล่ไปนะครับ ยืนกันไป สองครั้งนะครับ โอเคมา turn สองนะครับ อ่ะก็จะเป็นคูซีกับเพโนเป้โผล่มานะครับ อ่ะแต่ว่า ตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเราเอาสไตล์ฟรีดอมกันดั้มเมเทอร์ยืนไว้นะครับตัวโล่มันจะมาแทงให้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเดินหาตัวมาปิดตรงช่องนี้นะครับจะจบเลยนะครับมันก็จะบล็อกพอดี นะครับเราก็เอาไอ้นี่ก็ได้นะ อ่าตัวโล่นะครับตัวโล่มาอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพยายามจะเอาตัวโล่อีกตัว <laughs> ไม่ถึง โอเคตัวนี้ก็ได้นะ นี่เราก็เดินฟอสการ์ดมานะครับมาวางไว้เฉยนะครับ นะแค่นี้เราก็บล็อกได้แล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็มารุมจัดการเจ้านี่นะครับ เดี๋ยวเจ้าเนี่ยมันจะไอ้นี่นิดหนึ่ง มันจะตีแรงนิดหนึ่งนะครับก็ ผมพยายามจะเอาตัวนี้มา debuff ก่อนนะ เดินมาไม่ถึงซะด้วย ไม่เป็นไรเอาไว้นี่มายิงก็ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ต้องยิงห้าช่องนะครับ เพราะว่าถ้ายิงสี่ช่องมันจะสวนเรานะ อ่า แล้วก็ใช้ Full Armor Double Zeta นะครับ อันนี้ก็ นี่แหละ ส่วนตัวนี้ยังไม่ต้องช่วยนะครับ โอเค แล้วก็ ทีนี้ เอาตัวนีโอซิอองมาอีกนะครับ ไม่ถึงเหมือนกัน ต้องเอาตัวที่มันพอดี อ่ะ ตัวนี้เปิดฟอสการ์ดนะครับ แล้วก็เข้ามาจิ้มก็ได้ เพราะว่ามันมีนี่ ตีก่อนอยู่นะครับ <laughs> มันมีตีก่อนอยู่ พิมทิฟสไตล์นะ สามารถเอาเล่นแบบนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ช่วยกันลุมไปนะครับ เมียแคมเบลไม่ต้องนะ อ่ะเมียแคมเบลต้องยิงเนี่ย <laughs> นึกว่าไม่ต้อง อ่ะ ลุยไปนะครับ
迂闊だな。
โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จัดการยิงเจ้านั่นต่อนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ตีเข้าไปก่อน ทีหนึ่งนะ อันนี้ก็ช่วยยิงไปเลยแล้วกัน แล้วก็เดินเข้ามานะครับ จริงตัวนี้อยู่ไกลก็ได้ ห้าช่อง โอเค อันนี้จริงลืมผมลืมแปะ debuff ก่อนนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร
なめる。
อ่าค่อยลุ่มไปนะครับ ไม่ต้องรีบ นี่ก็ยิงไปนะครับ
せーの。
แล้วก็ เอวิลกันดั้มนะครับ ชา ก็ตีไปอีกหนึ่งทีนะ
終わりだ。
อ่า แล้วก็ นี่นะครับ ปิดท้าย เดินมาตรงจุดบัฟนะ แล้วก็ตีนะครับ อ่ะ จบแล้วนะครับ
捉えた。
ประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางการผ่านด่านนะครับ หอคอยนะครับ ชั้นที่ สิบสอง นะครับ Generation Tower West นะครับ ด้วยหุ่นฟรีนะ อ่ะ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจบไปที่นี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ ถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันใน channel นะ รวมถึง Subscriber ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณพาคิน คุณสุดแก้ว ซี เค คุณยูซูภูมิพงศ์คุณฟิลลี่ดีนอตบลูคุณมิสเตอร์ต่อเต่า คุณคิงเคซีคอมเมดี้ คุณเยลโลเวล แล้วก็คุณมนัสวีด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ